สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงเอา สาม เว็บไซต์กองทุนที่คนไทยนิยมสอบมากที่สุดในตลาด Forex มาฝากพวกเรากันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะก็คือ เอฟ ที เอ็ม โอ นะคะ อันนี้เนี่ยมีความน่าเชื่อถือสูงมากแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้วนะคะ ก็เขาจ่ายเงินให้กับเทรดเดอร์ไปเยอะมากๆเลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะหน้าตาแบบนี้ค่ะ สามารถกดลงทะเบียนเลือกพอร์ตที่เราต้องการได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าค่าสมัครสอบในเว็บไซต์เนี่ยจะถูกกว่าค่าสมัครสอบในแอปพลิเคชัน เขามีแอปพลิเคชันของเขาด้วยนะ อิงว่านะคะเราสมัครในเว็บก็จะได้ราคาค่าสมัครที่ถูกกว่าค่ะ อันที่สองนะคะจะเป็น เอ็ม เอฟ เอฟ ค่ะ My Forex Fund นะคะ อันนี้ก็สามารถกดไปที่ Register Now ได้เลยนะคะ สมัครง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาค่าสมัครถูกด้วยนะคะ รวมถึง เอ่อ เขามีคุณสมบัตินะคะ สามารถสอบผ่านได้ง่ายด้วยค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือ ที เอฟ ที นะคะ อันนี้ก็คนไทยนิยมมากเหมือนกันค่ะ เราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์เขาได้เลยนะคะอ่ะ ถ้าใครอยากจะให้หญิงสอนให้ละเอียดเลยในขั้นตอนการสมัครของแต่ละที่นะคะ คอมเมนต์มานะคะ ใครอยากได้ของที่ไหนบ้าง เดี๋ยวหญิงจะช่วยทำคลิปออกมาให้เป็นแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับการสอบแต่ละกองทุนค่ะ